ไม่ใช่ไปสอนกันให้ไปกราบอะไรก็ไม่รู้กราบเจดีย์กราบต้นโพอะไรอย่างเงี้ย ไปกราบทำไมงั้นคนอยู่อินเดียมันบรรลุธรรมหมดแล้วมันนอนอยู่ใต้ต้นโพไปเลี้ยงโคเลี้ยงควายนั่นแหละศาสนา พุทธหมดจากอินเดียนี่เท่าอะไรอ่ะมันหมดเพราะอะไรรู้ไหม หมดเพราะไม่มีพระภิกษุ เจดีย์เหลือไหมล่ะสร้างไว้นั่นน่ะเหลือ วัดวาอารามใหญ่โตมโหฬาร แต่คนเห็นไหมล่ะคนอินเดียรู้จักศาสนาพุทธไหมล่ะฮะ ทั้งที่เกิดที่ศาสนาพุทธเป็นที่เกิดกำเนิดของศาสนาพุทธด้วยซ้ำไป ทำไมล่ะเมื่อไม่มีภิกษุไม่มีภิกษุณีไม่มีอุบาสกอุบาสิกาสูญสิ้นไปแล้ว ไม่ว่าจะเจดีย์ใหญ่ขนาดไหนต้นศรีมหาโพธิ์จะตั้งงานขนาดไหนมึงก็ไม่มีใครรู้จักหรอก ฮะ เห็นไหมพ.ศ. 1400เนี่ยหลังจากพระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานแล้วเนี่ย นะ อย่าไปอ่านแต่พระไตรปิฎกเราต้องอ่านที่มาของพระไตรปิฎกหรือประวัติศาสตร์ด้วย ว่าศาสนาพุทธเนี่ยหมดจากอินเดียพ.ศ. เท่าไหร่หมดเพราะเหตุอะไร มันต้องเอาหลายๆอย่างประกอบด้วยดังนั้นเราจะโง่มาก ไม่รู้จักที่มาที่ไปของแม้แต่พระไตรปิฎกที่เรานับถืออยู่เนี่ย พุทธศาสนาเราเป็นศาสนาแห่งปัญญาไม่ใช่ไปเคารพต้นไม้ไม่ใช่ไปเคารพเจดีย์ พระพุทธเจ้าพูดอะไรล่ะอ้างพระพุทธเจ้ามาเอาปฏิบัติบูชาไม่ปฏิบัติอันเลิศบุคคลใดเป็นอยู่ด้วยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ทุกวันนี้มันเป็นไปด้วยเทวนิยมไปอ้อนวอนวิงวอนร้องขอมีของขลังมันมีหรือของขลังนี่เหรอเกจิดังมีพลังจิตรู้มีฤทธิ์มีเดชกูนิมนต์ไปยูเคหน่อยไป พุทธศาสนามันเลยกลายเป็นไสยศาสตร์ไปหมดเป็นเห็นไหมไม่ใช่พุทธศาสตร์ เป็นเทวนิยม นะกลายเป็นพราหมณ์ไปด้วยทุกวันนี้มีแต่เจ้าพิธี จำไว้นะแค่มาบวชเนี่ย หน้าที่ของภิกษุเนี่ยยิ่งใหญ่มากแค่มาบวชเนี่ยกินแล้วก็นอนเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรก็ถือว่าได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่มาก หน้าที่อะไรสืบทอดศาสนาไง ดีกว่าสร้างเจดีย์100 องค์นั่นแหละ ถ้าภิกษุ สูญสิ้นเนี่ยกุลบุตรกุลธิดาไม่มาบวชมาศึกษาเล่าเรียนแล้วเนี่ยมึงจะมีเจดีย์กี่พันอัน ยกตัวอย่างอินเดียเนี่ย เหลือไหมเพราะคนในชาติเนี่ยแหละพุทธพระบริษัทสี่นี่แหละไม่มี เขาไปถึงศีลถึงธรรม พระพุทธเจ้าว่า ไม่ได้สรรเสริญนักบวชสรรเสริญนักปฏิบัติเห็นไหม
ไหว้ต้นโพไหว้ไปทำไมไหว้เจดีย์ไหว้ไปทำไม ให้ไหว้ต้นไม้งมงายแท้ๆว่างั้นถ้าต้นโพเจดีย์มีอิทธิพลจริงอ่ะอินเดียไม่เป็นแบบนี้หรอกทำไมจนกันเต็มไปหมด ในพุทธคยามีแต่คนจนๆทั้งนั้นมิจฉาทิฏฐิเต็มไปหมดพวกนี้ก็นอนใต้ต้นโพอยู่งั้นแหละทำไมเขาไม่ได้ดิบได้ดีกันเราพูดอย่างนี้น่าเชื่อถือไหมพูดแล้วท่านรู้สึกว่าเออจริงบ้างไหมถ้าพูดอย่างเงี้ยคือตอนนี้มีพระเรานี่แหละพูดทำนองแบบเนี้ย อาจารย์ได้ยินปุ๊บเนี่ยอาจารย์นึกอะไรรู้ไหม นึกว่าท่านจะอยู่ยังไงเนี่ยชีวิตท่าน นึกอย่างนี้เลยนะคือเหมือนท่านเอาเล็บไปเจาะภูเขาหินเพื่อจะทำให้ภูเขาหินมันพังเอาก้านบัวไปฟาด ก้อนหิน เพื่อต้องการให้ก้อนหินมันพัง ให้คนฟาดเองเนี่ยพังเองคือไปกระทบคุณของพระพุทธเจ้าที่แรงมากคือมันจะพ่ายแพ้อย่างแรงเนี่ยนะเพราะว่าสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกไว้ ธรรมและวินัยที่พระตถาคตแสดงแล้วบัญญัติแล้วธรรมและวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของเธอหลังการล่วงไปของเราเนี่ยบางคนไปเข้าใจคำว่าธรรมวินัยเนี่ยอย่างเดียวเบ็ดเสร็จปุ๊บฉันก็จะเอาแต่ธรรมวินัยเท่านั้นเนี่ยไม่เอารูปธรรมแล้วว่างั้นเนี่ยธรรมวินัยบอกว่าสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่หมุนกงล้อธรรมจักรให้เป็นไปและที่ปรินิพพานพระธาตุที่เกิดจากสรีระของเราและต้นพระศรีมหาโพธิ์จะเป็นศาสดาของเธอหลังการล่วงไปของเรา บัณฑิตเขาฟังแล้วเขารู้ไงเมื่อพระธรรมวินัยชี้ไปณจุดไหนเขาเคารพในจุดนั้นแต่บุคคลเหล่านี้ด้วยความที่เครียดแล้วก็ทิฏฐิล็อกโกรธที่จริงเนี่ยท่านคงมีเจตนาดีท่านไปโกรธคนที่เขาไปกราบไหว้แบบงมงายไง และด้วยการดูธรรมะคำสอนไม่รอบคอบ ไม่ละเอียดก็เลยไปใช้ปากของตนเองไปจาบจ้วงเขาให้โอ้โหแต่เนี้ยถ้ากรรมให้ผลเนี่ยมันแย่เลยเนี่ยแต่เนี้ยแย่เลยเราที่เป็นชาวพุทธด้วยกันเนี่ยควรจะเตือนกันบอกกันว่าอย่าเลยมันหักหลักการของพระพุทธเจ้า แล้วนอกจากหักหลักการของพระพุทธเจ้ายังไปหักวัฒนธรรมประเพณีของไทยเราด้วยนะ แปลว่าปู่ตายายายที่ทำไว้ท่านจะรื้อหมดเลยท่านต้องการรื้อแล้วก็ทุบวัฒนธรรมประเพณีทิ้ง ยุ่งเลยนะเนี่ยพระเจดีย์ที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ยต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่คนเขาเคารพกันเนี่ยมันไปกระเทือนคนที่เขาเคารพอย่างมากเลยนะเนี่ยแล้วเขาทำด้วยกุศลของเขาด้วยและตนเองก็มีองค์ความรู้แค่นี้แล้วก็ไปบังอาจที่จะไปทำลายสัญลักษณ์ที่เป็นที่ระลึกถึงพระพุทธญาณของพระพุทธเจ้านี่เป็นแบบนี้
ผมว่าคนตื่นธรรมเนี่ย ถ้าเขาเพิ่มอีก3ข้อเขาจะงามมากเลยนะ เพราะว่าจริงๆเขาไม่ควรที่เขายกตัวอย่างว่าพูดอ่อนหวาน ประโลมใจอะไรมันไม่ควรจะขนาดนั้นหรอก เวลาพูดไพเราะเนี่ยก็ไม่ควรจะต้องถึงขนาดประโลมใจ ยกยอปอปั้นชื่นชมอะไรต่ออะไรเอียนนะซึ่งคำพูดแบบนั้นเนี่ย เราอโศกเราก็ไม่พูดอยู่แล้ว แต่ผมถ้าถามจริงๆนะ ผมไม่เห็นด้วยกับ คนตื่นธรรมอยู่ 2-3 ข้อข้อแรก ที่คนเขาเรียกชื่อว่าเขาเบียร์เนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วย คือหมายความว่าคุณควรจะถ้าสมมุติว่าคุณเผยแพร่ชื่อของคุณว่าเบียร์เนี่ย แสดงว่าคุณยังไม่ลึกพอถ้าคุณลึกพอเนี่ยคุณจะไม่ใช้ชื่อเบียร์เผยแพร่ในที่สาธารณะ และใครก็ตามเนี่ยในแวดวงของชาวอโศก ไม่เห็นมีใครสักคนชื่อเบียร์ คือหมายความว่าเป็นชื่อที่ มีในเวทวงศ์ของชาวอโศกเราเลี่ยงชื่อเบียร์อยู่แล้วเพราะว่าทุกครั้งที่ พูดชื่อเบียร์เนี่ยก็นึกถึงศีลข้อ5สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี เพราะนั้นเราไม่เอาผมยังเคยพูดผ่านรายการวิทยุผมเลย คนตื่นธรรมเนี่ย พูดหลายเรื่องเนี่ยเนื้อหาสาระดีนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานศพเนี่ยเห็นด้วยโดยประการทั้งปวงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระควรปฏิบัติกับเรื่องเงินอย่างไรนะอันนี้เห็นด้วยโดยประการทั้งปวงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆใดๆก็แล้วแต่เครื่องรางของขลังอันนั้นเห็นด้วยโดยประการทั้งปวงเลย ในเรื่องเนื้อหาสาระเราไม่ว่ากัน แต่ในแง่ของคำว่ามึงกูมึงกูเนี่ยยังไงผมก็ไม่เห็นด้วย จนกระทั่งปัจจุบันนี้ท่านจันทร์ก็ไม่เห็นด้วยกับคนตื่นธรรมที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ คุณจะมาอ้างว่าเพื่อเป็นด่านทดสอบเพื่อเป็นการเลือกเฟ้นคนเข้ามาหาคุณอะไรต่างนานาเนี่ย อาตมาไม่คล้อยตามคำอธิบายนี้ฟังดูไม่มีเหตุมีผลนะที่คุณจะต้องใช้คำว่ามึงกูนะ กับการบรรยายธรรมะ คุณไม่ทราบหรือว่าการใช้คำพูดแบบนี้ นะมันเป็นคำพูดที่ ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่อนุชนรุ่นหลัง เพราะว่าในทางธรรมะเนี่ย ท่านมีกรณีเกี่ยวกับเรื่อง การปฏิบัติเพื่อ คำนึงถึงความการดำเนินตามของอนุชนรุ่นหลังด้วย แต่บางทีบางครั้งคุณอาจจะพูดด้วยอัสมิมานะนะอาตมาอยากจะคุยกับ คุณเบียร์ด้วย คุณอาจจะ มีนะอาตมาไม่สรุปว่าคุณมีหรือไม่มีเนี่ยแต่อาจจะมีเนี่ยเพราะฟังเสียงสองแล้วเนี่ย มันมีลักษณะของอัสมิมานะความถือตัวแล้วมีลักษณะแบบหำหามอยู่พอสมควรนะ ซึ่งจริงๆนักธรรมะเนี่ยควรจะต้องระมัดระวัง อุปกิเลส16ให้ดีตั้งแต่อภิชฌาวิสมะโลภะเรื่อยไป <laughs> มัคคะนั่น ลบหลู่คุณท่านปลาสะนั่นรับมัคคะปลาสะอิสามัจฉริยะ นะตีตนเสมอหรืออะไรต่างนานาก็ตาม โดยวัยเนี่ย โดยในแง่ของการยอมรับในเชิงของการสั่งสมเหตุปัจจัยเพื่อการเป็นผู้ชี้ธรรมะเนี่ยคือจริงๆคนชี้ธรรมะเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณพูดถูก แล้วคนอื่นจะต้องยอมรับคุณนะเพราะว่าการพูดเนี่ยให้ถูกต้องตามหลักธรรมเนี่ยจริงๆใครๆก็พูดได้ แต่ก่อนจะมาเป็นคุณเนี่ยนะ มันมีที่มาที่ไปอย่างไรเนี่ยมีการตรวจสอบมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างเพราะนั้นเราจึงไม่มีอายุพรรษาหรอกว่าพระเนี่ย อายุพรรษามากต้องได้รับความเคารพ จากพระแม้มีอายุพรรษาน้อย พระที่บวชภายหลังต้องกราบไหว้พระผู้มีอายุพรรษามากคือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่รัตตัญญูด้วยอยู่ที่การสั่งสมด้วย คือผมกำลังมองว่าการที่คนตื่นธรรมเนี่ย ได้รับความนิยมเนี่ย มันเป็นความนิยมแบบสื่อปั้นสื่อกระแส สื่อกระพือโหม เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยหลายเรื่องเป็นเรื่องดี อันนี้ผมไม่ปฏิเสธเลยนะหลายเรื่องเป็นเรื่องจริง แล้วหลายเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่สวนกระแสกับสองกระแสหลัก ที่เน่าเฟะที่ผิดพลาด ที่ออกห่างจากหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาอันนี้จริง ไม่ปฏิเสธเลยแล้วก็ยกย่องด้วยว่ามีความกล้าหาญในการเสนอมีความกล้าหาญในการพูด คือการพูดแบบที่ผมอาตมาคือท่านจันทร์เนี่ยกำลังพูดอยู่ในขณะนี้เนี่ย อันนี้พูดจากความปรารถนาดีในใจจริงๆนะ คือ ไม่ต้องการให้ คนเผยแพร่ธรรมะเนี่ยเป็นแบบนี้ คือแต่อยากจะให้เผยแพร่ธรรมะ อย่างนี้ คือพูดแนะนำความจริงอยากจะให้เผยแพร่แบบนี้แต่ไม่อยากจะให้วิธีการเผยแพร่เป็นแบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ต้องการให้มีการเผยแพร่แบบ เอากระแสโซเชียลเป็นหลัก เพราะว่ากระแสโซเชียลเนี่ยเป็นกระแสที่หวือหวามาก เพราะท่านสมณโพธิรักษ์ กรุณาพูดบอกกับสมณะอโศกในที่ประชุมมหาปวารณาซึ่งเปิดเผยได้แม้จะเป็นเรื่องในหมู่สงฆ์ก็ตาม เพราะท่านบอกว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นทางมาแห่งธุลี ปัจจุบันนี้คนใช้มือถือกันมาก แล้วคนก็หวือหวาไปตามคนที่สร้างคอนเทนต์หวือหวา อย่างคนตื่นธรรมเป็นต้นอันนี้หวือหวา วัดประตูน้ำพระอินทร์ที่ถูกกล่าวถึงเป็นต้นเนี่ยหวือหวา ถึงขนาดที่ทำให้การถวายรถหรู กลายเป็นเรื่องถูกต้องชอบธรรมไปเลยทีเดียวอะ เวลาใครไปท้วงขึ้นมาเนี่ยก็บอกว่า แม่ชีก็เลยบอกว่าจริงๆถ้าฉันมีเงินเนี่ยจะซื้อจรวดถวายได้ฉันก็จะซื้อ มันกลายเป็นคนสุดโต่งทางคำพูดสุดโต่งทางความคิดสุดโต่งในการปฏิบัติแล้วคนก็ชอบนะ เนี่ยอย่างที่ผมพูดเนี่ยคนจะชอบน้อยกว่า ความหวือหวา ความทันสมัย อย่างเช่นอดีตปริญญาธรรม9ประโยคนะได้ปริญญาธรรม9ประโยคตั้งแต่เป็นสามเณรเนี่ย สึกออกไปไปเป็นผู้หญิงเฉยเลย นะไปเป็นกระเทยปรากฏชัดปรากฏว่าสังคมตอบรับยอดไลค์สูงมาก ยอดขายสิ่งของต่างๆนานาเนี่ยมามืดฟ้ามัวดินเลย ผมว่านี่คือความเสื่อมนะ การสร้างตัวเองให้ได้รับการยอมรับจากสื่อโซเชียลเนี่ย ผมไม่สู้จะไว้วางใจว่ามันจะดีมันจะยั่งยืน ต่อให้เผยแพร่ในเรื่องจริง ก็ตามแต่วิธีการเผยแพร่เนี่ยผมไม่โอด้วย งานศพเนี่ยอย่างเช่นท่านพูดถึงแม่หลวงตามหาบัวเนี่ย ความดำริแรกหลวงตามหาบัวจะให้เผาวันนั้นเลยตายเช้าเผาบ่าย อันนี้หลวงตามหาบัวก็ทำถูกต้องแล้ว แต่นี้ด้วยหมู่ญาติด้วยอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่กลายเป็นไปเผาวันรุ่งขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นความถูกต้องของหลวงตามหาบัวแล้ว จริงๆพุทธจะต้องปฏิบัติแบบนี้ เราก็รู้กันมาอยู่แล้วจะต้องปฏิบัติแบบนี้แต่ปรากฏว่าสงฆ์กระแสหลักเนี่ยเอางานศพเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินเนี่ยมากเลยทีเดียวอะเนี่ยขนาดวัดบางวัดเนี่ยก็ ค่าใช้จ่าย ต่องานเนี่ยเหยียบแสนบาททั้งที่จริงๆเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆดังที่ได้กล่าวมาสรุป โดยประการทั้งปวงก็คือว่า ผมพยายามติดตามเรื่องนี้อย่างระมัดระวัง และก็ไม่พยายามติดตามมาก พอรู้ว่าใครเป็นไวรัลใครเป็นไอดอลเนี่ยผมจะกลัว คนเป็นไวรัล กลัวว่าไวรัลเนี่ยจะเป็นไวรัสกลัวมากเลยทีเดียว เพราะนั้นข่าวไหนที่สังคมกำลังมอนิเตอร์กันมากๆเนี่ย จะสังเกตว่าผมจะเป็นคนหนึ่งที่พยายามหลบ การเสพข่าวนั้น แล้วก็จะไม่อนุโมทนาสาธุด้วยกับกระแส นิยมชั่วครั้งชั่วคราว อาจจะคอยกระตุกคอยเตือนคอยกว้างขวางพูดก็พูดเถอะ คอยไม่เอาด้วยแล้วก็ไม่สู้จะไว้วางใจกระแส โดยเฉพาะกระแสสื่อโซเชียลกระแสอินเทอร์เน็ตเพราะผมมองว่ากระแสอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นเท็จมากกว่าแท้ ผมมองแบบนั้น